สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mefong Channel นะครับน้องๆกดแชร์ให้พี่หรือยังนะเนี่ยฝากน้องๆแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมาลุ้นนะครับว่าพี่จะแจก True Money Wallet เท่าไหร่ในวันนี้นะครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับชมคลิปพี่ให้จบด้วยนะครับ ใครที่ได้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะครับ ว่าได้ยอดเงินเท่าไหร่อะไรยังไง วันนี้ทันหรือเปล่านะครับ เราอยากให้เราได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ ผมมาแจกอีกแล้วนะครับกับในส่วนของคืนกำไรให้น้อง EP ที่ 6 นะครับทำมา 6 วันและแจก 6 วันนะครับกะว่าจะทำเรื่อยๆ แจกทุกวันแจกไปเรื่อยๆ แจกจนน้องๆเบื่อนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ มาวิธีการนะสำหรับใครที่มาใหม่เลยนะครับ แล้วยังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้กับพี่เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะแนะนำน้องๆนะครับ ว่าทำอย่างไรกันบ้างนะครับ วิธีการเล่นด้วยกัน จะได้สนุกไปด้วยกันนะครับ ผมดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะน้องๆให้น้องๆไปที่ไลน์นะ เสร็จแล้วให้น้องๆไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับหลังจากที่ไปเพิ่มเพื่อนแล้วไปที่ค้นหา ให้น้องๆทำการใส่Line ID ของพี่นะครับ คือ @648 นะฮะ UN WMB นะครับนี่นะฮะกดค้นหาจะเจอกับ Mefong Channel แบบนี้นะครับ ให้น้องๆทำการเพิ่มเพื่อน ให้น้องๆทำการเพิ่มเพื่อนนะครับ หลังจากที่น้องเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วให้น้องๆเนี่ยเข้าไปที่แชทนะฮะจะสังเกตได้ว่าพี่เนี่ยทำไว้เยอะมากนะครับนี่นะ EP กี่ EP EP เนี่ยแบบว่าลงไว้เยอะนะก่อนหน้าก็แจกนะก่อนหน้าก็แจกนะพี่แจกทุกวันนะครับ เพราะว่าอยากจะแบ่งปันให้น้องๆเนี่ยที่ได้เข้ามาชมช่องพี่นะครับ ได้อะไรคืนไปบ้างนะครับ ทุกคนก็มีโอกาสได้ตั้งแต่ 1 บาท 5 บาท 10 บาท และ 20 บาทนะครับ มาลุ้นกันว่าใครจะได้เท่าไหร่นะฮะสำหรับใครที่มาเล่นกิจกรรมพี่นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องพิมพ์ไม่ถูกต้องนะฮะมันจะไม่ขึ้นสำหรับลิงก์ที่เป็นแบบว่ารหัสอย่างอื่นนะครับ ที่เป็นโค้ดลับเนี่ยนะ สมมติพี่พิมพ์ไปว่าสวัสดีนะฮะแบบนี้ลิงก์ข้อความมันจะไม่ขึ้นนะครับ นี่นะ มันจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าน้องพิมพ์ไปแบบนี้นะฮะ MEFONG 100 รหัส keyword ของวันนี้คือมีฟอง 100 นะครับ MEFONG 100 นะฮะถ้าน้องกดเข้าไป น้องจะเจอกับลิงก์ที่เป็นรหัสลับนะครับ นี่นะมันจะส่งมาแบบนี้ เมื่อน้องๆได้ลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้น้องๆคลิกเข้าไป แล้วมันจะมีนี่นะครับ นี่ให้กรอกเบอร์มือถือของน้องเข้าไปครับกรอกเบอร์ 0812345678 นะฮะเมื่อน้องๆกรอกเบอร์ของน้องเสร็จเรียบร้อยน้องๆกดตกลง มันจะทำการสุ่มนะครับน้องๆว่าน้องๆจะได้กี่บาทตั้งแต่1บาท5บาท10บาท20บาทนะครับผมก็สูงสุดน่าจะ20บาทแล้วล่ะนะฮะแต่พี่จะใส่ซองไปเท่าที่หน้าปกแสดงเลยนะครับน้องๆนี่นะเมื่อน้องใส่ซองเข้าไปเสร็จแล้วนะครับน้องๆก็ อย่าลืมนะครับได้ไม่ได้ยังไงอย่าลืมไปคอมเมนต์ที่ Channel หรือว่าที่คลิปนี้ด้วยนะครับน้องๆนะเพื่อที่แบบว่าให้พี่ได้ทราบว่ามีคนเล่นกิจกรรมจริงๆมีคนเข้าร่วมด้วยกันนะครับพี่จะได้มีกำลังใจในการแจกอีกเรื่อยๆนะครับและจะแจกให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับน้องๆโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่นะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ